สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ก็กลับมาเจอกันในช่วง Dietitian Talk กันเหมือนเดิมนะคะ วันนี้หลายๆคนอาจจะแอบเห็นหัวข้อมาแล้ว วันนี้เราจะมาพูดในเรื่องของอัลไซเมอร์ โรคนี้คือเป็นโรคเหมือนอีกอีกหนึ่งโรคยอดฮิต คือได้ยินชื่อกันบ่อยๆมากรู้ถึงคำว่าอัลไซเมอร์ เดี๋ยววันนี้เราจะมาให้โนริแนะนำดีกว่าว่าจริงๆแล้วโรคอัลไซเมอร์คืออะไร สาเหตุที่ทำให้เกิดคืออะไร แล้วก็ควรจะทานอาหารหรือว่าดูแลตัวเองยังไงให้เหมาะสมเนาะ ระหว่างนี้ถ้าใครมีคำถามเพิ่มเติมก็สามารถคอมเมนต์ใต้ไลฟ์นี้ได้เลยนะคะ เดี๋ยวเราจะมาช่วยกันตอบคำถามเลยเนาะ เดี๋ยวนี้ขออนุญาตให้โนริแนะนำให้ฟังกันเลยดีกว่าค่ะ
ค่ะ ก็สวัสดีทุกคนนะคะ วันนี้ก็จะมาคุยเกี่ยวกับเรื่องกินอย่างไรให้บำรุงสมองแล้วก็ห่างไกลจากโรคอัลไซเมอร์นะคะ
เดี๋ยวขออนุญาตเปิดสไลด์ให้เลยนะคะ โอเค
สักครู่นะคะ แบบ
ขออนุญาตนะคะ อ่าหลายๆคนอาจจะเคยได้ยินใครที่มีคนใกล้ตัวเป็นโรคอัลไซเมอร์ก็น่าจะรู้เนาะว่าโรคนี้ก็อาจจะมีแบบมีการหลงหลงลืมลืมหรือว่าอาจจะก่อให้เกิดอันตรายในหลายๆด้านไม่ว่าจะเป็นแบบพวกอุบัติเหตุหรือว่าในด้านเรื่องของเรื่องสุขภาพนะเดี๋ยวเราเดี๋ยวให้โนริเสียบปลั๊กเพิ่มสักครู่นะ
โอเคค่ะ
โอเคเรียบร้อยอ่ะเดี๋ยวให้โนริเล่าต่อเลยดีกว่าว่าจริงๆแล้วโรคอัลไซเมอร์คืออะไรคะ
ค่ะ โรคอัลไซเมอร์นะคะ ก็จะเป็นหนึ่งในกลุ่มของโรคกลุ่มที่เป็นโรคสมองเสื่อมนะคะ ก็จะเป็นภัยเงียบของผู้สูงวัยนะคะ ก็จะมีอาการก็คือจะมีการเสื่อมถอยของการทำงานของสมองนะคะ ทำให้ส่งผลต่อการใช้ชีวิตในชีวิตประจำวันต่างๆ มีอาการหลงลืมนะคะ แล้วก็ อาจจะมีอาการทางจิตเกิดขึ้นได้นะคะ โดยโรคอัลไซเมอร์นะคะ ก็เป็นรูปแบบหนึ่งของภาวะสมองเสื่อมค่ะ ก็ ภาวะสมองเสื่อมเนี่ยก็จะส่งผลเสียต่อการเกิด เรื่องของความจำ ความคิดต่างๆ รวมไปถึงพฤติกรรมนะคะ โดยจะแบ่งออกเป็นสามระยะค่ะ ระยะแรกก็จะเป็นระยะก่อนการเกิดสมองเสื่อมนะคะ ตอนระยะนี้ก็จะ เริ่มมีอาการบกพร่องทางความคิด มีอาการหลงลืมต่างๆในชีวิตประจำวันได้นะคะ ส่วนระยะต่อมาเนี่ยก็จะเป็นระยะของเอ่อเข้าสู่ภาวะสมองเสื่อมค่ะ ก็จะมีอาการทางจิตหรือว่ามีพฤติกรรมต่างๆที่เปลี่ยนแปลงไป แล้วก็มีการสูญเสียความทรงจำส่งผลให้อาจจะดูแลตัวเองไม่ได้ ต้องมีคนมาดูแลด้วยนะคะ ส่วนระยะอีกระยะหนึ่งก็คือจะเป็นระยะอาการรุนแรงค่ะ ก็ตัวนี้ก็จะมีอาการทางประสาทร่วมด้วย หรือว่า เอ่อจะต้องมีการดูแลใกล้ชิดจากญาตินะคะ ก็อาจจะอันตรายแล้วก็อาจจะเสียชีวิตได้จากการเกิดเอ่อโรคแทรกซ้อนได้นะคะ
อ่าอันนี้ก็คืออาจจะเป็นที่ตัวเราเองหรือว่าคนรอบข้างค่ะพยายามสังเกตคนใกล้ตัวเนาะว่าเอ้ยเริ่มแบบมีอาการหลงหลงลืมๆหรือว่ามีแบบความจำที่ไม่ค่อยชัดเจนและอันนี้เราอาจจะต้องคอยคอยสังเกตแล้วก็ถ้าเริ่มมีอาการพวกนี้ก็แนะนำให้ไปรีบไปพบแพทย์ดีกว่าก่อนที่อาการจะหนักไปกว่าเดิมเนาะ
ค่ะใช่ค่ะก็
โอเค
จะเกิดได้เมื่ออายุมากกว่า หกสิบห้า ปีค่ะ ยิ่งอายุมากขึ้นก็จะมีความเสี่ยงที่จะเกิดโรคอัลไซเมอร์ได้มากขึ้นค่ะ โดยสัญญาณเตือนของโรคอัลไซเมอร์นะคะ ก็จะเป็นเรื่องของการความจำต่างๆ มีการสูญเสียระบบความจำ มีความสับสนเวลาสถานที่หรือว่า ตัดสินใจในเรื่องต่างๆได้ไม่ดีนะคะ รวมถึงเรื่องของอาการแปรปรวนเปลี่ยนแปลงต่างๆ แล้วก็ มีการมีความลำบากในการพูดหรือว่าการเขียนต่างๆนะคะ ก็จะเป็นอาการสัญญาณของโรคอัลไซเมอร์ค่ะ
อืมอย่างแล้วพวกนี้สาเหตุของเขาเกิดจากอะไรได้บ้างอย่างถ้าสมมติเป็นป่วยเป็นไข้หวัดเนาะอันนี้อาจจะมาจากสภาพอากาศหรือว่าแบบภูมิต้านทานต่ำแต่ว่าอย่างอัลไซเมอร์เนี่ยมันดูเป็นเรื่องเกี่ยวกับสมองเนาะอันนี้จะเป็นสาเหตุยังไงได้บ้างคะ
ตอนนี้สาเหตุนะคะ ก็อาการเนี่ยจะยังมีสาเหตุที่ยังไม่แน่ชัดนะคะ แต่ว่าสิ่งที่กระตุ้นให้เกิดเนี่ยก็อาจจะสันนิษฐานได้ว่าจะเป็นเรื่องของปัจจัยสภาพแวดล้อมต่างๆ รวมไปถึงพฤติกรรมการใช้ชีวิต หรือว่าพันธุกรรมที่เกิดอาจจะพ่อแม่เป็นแล้วลูกก็อาจจะมีโอกาสเป็นมากขึ้น รวมถึงพวกช่วงอายุค่ะ อย่างที่บอกไปเมื่อกี้ ยิ่งอายุมากขึ้นก็จะยิ่งมีโอกาสที่จะเกิดโรคได้ค่ะ รวมไปถึงการเป็นโรคไม่ติดต่อเรื้อรัง อย่างเช่นโรคหลอดเลือดในสมองนะคะ ก็จะเพิ่มความเสี่ยงในการเกิดโรคอัลไซเมอร์ได้เช่นเดียวกัน
อ่าอันนี้ก็คือเป็นแบบว่าโซนเกี่ยวกับเอ่อพวกสมองเนาะอันนี้ก็คือต้องเราเรามาระวังแล้วก็ดูแลให้ดีเลยก็อาจจะเริ่มได้ที่เรื่องของเรื่องของการทานอาหารเนาะอันนี้ต้องทานอาหารอะไรเพื่อให้มันแบบเป็นการบำรุงสมองสะเสริมสร้างกล้ามเนื้อให้กับสมองเราดีค่ะ
ค่ะ ก็วันนี้ก็จะมายกตัวอย่างแนวทางการทานอาหารเพื่อบำรุงสมองแล้วก็ความจำนะคะ จะเรียกว่า My Diet ค่ะ ก็จะเป็นการผสมผสานระหว่างการทานอาหารประเภทที่เรียกว่า Dash Diet ซึ่งเป็นการทานอาหารที่จะเน้นดูแลเรื่องสุขภาพควบ เอ่อ หัวใจแล้วก็ควบคุมความดันโลหิต รวมถึงลดพวกปริมาณโซเดียมแล้วก็ไขมันอิ่มตัวค่ะ ผสมกับ Mediterranean Diet นะคะ ตัวนี้ก็จะเป็นการทานอาหารที่ผ่านการแปรรูปน้อย แล้วก็เน้นผักธัญพืชค่ะ ตัวนี้ก็ My Diet เนี่ยมันก็จะโฟกัสเรื่องของการอาหารที่จะช่วยดูแลสมอง แล้วก็แหล่งอาหารที่มีสารต้านอนุมูลอิสระสูงค่ะ ก็เดี๋ยวจะมาดูกันนะคะว่าเป็นมีตัวอย่างอะไรบ้างนะคะ
อืม โอเค
ค่ะ อันแรกนะคะก็จะเป็นการทานผักโดยเน้นผักใบเขียวนะคะ ผักใบเขียวอย่างเช่นพวกผักเคลคะน้าตำลึงหรือปวยเล้งนะคะ ก็จะเป็นแหล่งวิตามินแล้วก็แร่ธาตุที่จะช่วยบำรุงสมอง มีสารที่ชื่อว่าเอ่อมีแหล่ง เอ่อแร่ธาตุชื่อว่าโฟเลตนะคะ ก็จะช่วยในการสังเคราะห์แล้วก็จำเป็นต่อการซ่อมแซม ดี เอ็น เอ นะคะ ถ้าเกิด ขาดพวกเอ่อโฟเลตนานๆก็อาจจะทำให้เป็นโรคโลหิตจางได้นะคะหรือว่าส่งผลต่อความจำได้ แต่ข้อควรระวังสำหรับผู้สูงวัยที่ทานผักเนี่ยค่ะก้านก็ควรจะระวังพวกก้านที่แข็งอาจจะทำให้เคี้ยวยากหรือว่าติดคอได้นะคะก็จะแนะนำให้อาจจะไปปั่นรวมกับสมูทตี้หรือว่าทำเป็นน้ำสกัดเย็นดื่มแทนค่ะ
อืมยิ่งผักพวกนี้เป็นเป็นผักเหมือนแบบผักเมืองร้อนด้วยเนาะบ้านเราค่อนข้างหาได้ง่ายเลยอย่างตำลึงคะน้าเงี้ยค่ะก็เอาไปทำได้หลากเมนูอย่างที่โนริบอกอาจจะต้องระวังเรื่องของก้านก็แนะนำเป็นพวกเมนูต้มอย่างนี้ก็ได้เนาะต้มให้เขาเปื่อยหรือว่าไปทำเป็นซุปก็ได้ใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ ใช่เหมือนกัน
อ่าได้หลากหลายเลยก็ลองหาเมนูที่ชอบแล้วก็ทานได้ง่ายปลอดภัยต่อร่างกายด้วย โอเคค่ะ
ค่ะต่อมานะคะก็จะเป็นการเพิ่มการทานผลไม้ตระกูลเบอร์รี่ในมื้อนะคะซึ่ง ผลไม้ตระกูลเบอร์รี่อย่างสตรอเบอรี่หรือว่าบลูเบอร์รี่นะคะก็จะมีสารที่ชื่อว่าฟลาโวนอยด์ค่ะก็ตัวนี้ก็จะเป็นสารต้านอนุมูลอิสระช่วยต้านการอักเสบในร่างกายแล้วก็มีงานวิจัยที่ศึกษาเกี่ยวกับคนที่ทานแหล่งอาหารที่ เป็นฟลาโวนอยด์เยอะนะคะก็จะมีแนวโน้มที่จะมีปัญหาในเรื่องของความคิดแล้วก็ระบบความจำน้อยกว่าคนที่ทานแหล่งพวกนี้น้อยค่ะ ก็อันนี้ก็อาจจะไปเอ่อผสมทานสดหรือว่าจะไปทานเป็นสมูทตี้ก็ได้ค่ะทำเป็น bowl แบบในรูปก็ได้
อืมเอาผสมเออเอาผักใบเขียวผสมด้วยก็ได้เนาะให้เขาแบบกลบกลิ่นกันบางคนอาจจะไม่ชอบกลิ่นของความเขียวนิดหน่อยแต่ของเอ่อพวกผักใบเขียวมาใส่พวกเบอร์รี่อย่างเงี้ยค่ะมันก็จะมีความเปรี้ยวอมหวานทานได้ง่ายขึ้นสดชื่นด้วยแก้กระหายแก้แก้กระหายแล้วก็คลายคลายร้อนได้ดีด้วย
ใช่ ใช่
อ่าโอเค
ค่ะต่อมานะคะก็จะเป็นเรื่องของการเปลี่ยนมาทานแหล่งโปรตีนจากพืชให้เพิ่มขึ้นนะคะก็แหล่งโปรตีนจากพืชเนี่ยก็จะพบได้ในพวกถั่วเมล็ดแห้งธัญพืชซึ่งเป็นธัญพืชที่ไม่ขัดสีพวกถั่วเหลืองถั่วเลนทิลหรือว่าถั่วแดงต่างๆพวกถั่วเนี่ยก็จะมีสารอาหาร ที่ค่อนข้างหลากหลายนะคะก็ทั้งโปรตีนใยอาหารแล้วก็ วิตามินที่สำคัญก็คือวิตามิน บี ซึ่งจะมีบทบาทสำคัญในการดูแลพวกระบบประสาทแล้วก็สมองของเราค่ะ แล้วก็นอกจากวิตามิน บี ที่ได้แล้วเนี่ยเราก็ยังจะได้พวกใยอาหารเพื่อดูแลลำไส้เราด้วย
อืมจริงๆเมนูถั่วเดี๋ยวนี้ก็มีค่อนข้างหลากหลายเนาะจะเป็นแบบว่าเป็นเป็น snack แบบแห้งก็ได้หรือว่าเดี๋ยวนี้ก็เอามาทำเทมเป้อ่ะก็ค่อนข้างได้
ใช่ค่ะ
แล้วก็ตัวเทมเป้ก็เอาไปทำเป็นเมนูได้หลากหลายเหมือนกันได้โปรตีนได้อะไรเยอะเลย
ค่ะ
อ่าโอเค
ถัดมานะคะก็จะเป็นการเน้นแหล่งไขมันดีนะคะแล้วก็เลือกน้ำมันพืชให้เหมาะสมนะคะก็วิตามิน แหล่งพวกถั่วเปลือกแข็งเนี่ยค่ะก็จะเป็นแหล่งของวิตามิน อี นะคะตัวนี้ก็จะช่วยดักจับอนุมูลอิสระต่างๆในร่างกายนะคะก็ถ้าใครที่ขาดขาดวิตามิน เอ่อ E นะคะก็จะมีผลต่อระบบประสาทอะไรอย่างนี้ได้นะคะก็จะแนะนำให้ มี เลือกใช้น้ำมันที่เอ่อไขมัน อิ่มตัวน้อยอย่างพวกน้ำมันมะกอกหรือน้ำมันรำข้าวในการปรุงประกอบอาหารนะคะ
อืมเอาตัวแค่ตัวน้ำมันเนาะจริงๆเราก็ต้องคัดเลือกตั้งแต่น้ำมันแล้วก็คือน้ำมันมะกอกน้ำมันรำข้าวคือจะเป็นที่แนะนำให้
ใช่ ใช่ค่ะ
อ่าโอเค
แล้วก็สำหรับใครที่ไม่ได้ทานเนื้อสัตว์นะคะ นอกจากโอเมก้าสามจะพบได้ในปลาทะเลแล้วก็ยังจะมีบ้างพบบ้างในแหล่งที่มาจากพืชอย่างพวกเมล็ดแฟกหรือเมล็ดเจียนะคะ ก็โอเมก้าสามจะเป็นไขมันที่จำเป็นต่อร่างกาย เพราะว่าร่างกายไม่สามารถสร้างขึ้นเองได้ค่ะ ก็จะมีประโยชน์เกี่ยวกับเรื่องของพัฒนาการสมองแล้วก็ระบบประสาทนะคะ ก็จะ ค่อนข้างมีความสำคัญเกี่ยวกับเรื่องความจำนะคะ ก็อันนี้ก็สามารถทานได้ด้วยการผสมในน้ำเต้าหู้หรือว่าเพื่อเพิ่มคุณค่าโภชนาการเข้าไป
อืมจริงๆแล้วในตามพวกพืชเนาะก็จะมีทั้งโปรตีนโอเมก้าสามหรือว่าคุณค่าด้านสารอาหารอื่นๆเหมือนที่กับเอ่อเหมือนที่เนื้อสัตว์ให้เราเอ่อลูกค้าคนไหนที่แบบว่าอยากลองเริ่มทาน plant based แต่ว่ากลัวยังกลัวทั้งเรื่องขาดโปรตีนหรือว่าอะไรพวกเนี้ยค่ะจริงๆแล้วมันมีตัวแทนจากพืชมาค่อนข้างหลายอย่างเลยถ้าใครยังมีความกังวลตรงนี้อยู่อะค่ะก็สามารถทักเข้ามาพูดคุยกันได้เรามีแนะนำให้เหมือนกันนะคะ
ใช่ค่ะ แล้วก็อันนี้จะเป็นคำแนะนำจากในส่วนของ My Diet นะคะ
อืม
ก็จะเป็นการดื่มไวน์นะคะ ตัวนี้ก็จะช่วยลดความเสี่ยงของโรคหัวใจ แล้วก็มีสารที่ชื่อว่า resveratrol นะคะ ตัวนี้ก็จะพบได้บนผิวขององุ่นนะคะ ก็จะมีส่วนช่วยในการลดการอักเสบในร่างกาย ช่วยให้เลือดไหลเวียนได้ดียิ่งขึ้นนะคะ
อืมนะ
ก็ ถ้าใครดื่มหรืออะไรก็แนะนำไม่เกินหนึ่งแก้วต่อวันนะคะ
อ่าหลายๆคนก็ข้อนี้ได้ยินข้อนี้ก็อาจจะรู้สึกดีใจเนาะแต่ก็ต้องอยู่ในความพอดีเนาะระมัดระวังวันละหนึ่งแก้วอย่างเงี้ยค่ะกำลังดีต่อร่างกายแต่ถ้าเกินกว่านั้นก็อาจจะส่งผลเสียได้เหมือนกัน
ใช่
อ่า
ใช่ค่ะ สำหรับผู้ที่ทานเนื้อสัตว์นะคะ ก็บางคนก็อาจจะมีทานพวกเนื้อปลาหรือเนื้อไก่นะคะ ก็จะแนะนำเป็นเนื้อปลาเนื้อไก่ที่ติดมันน้อยนะคะ เพื่อลดปริมาณการได้รับไขมันอิ่มตัว ก็จะดีกว่านะคะ หรือว่าปรุงประกอบด้วยวิธีการต้มตุ๋นนึ่งหรือว่ายำแทนการทอดนะคะ หรือว่าเอามาแอร์ฟรายอบลมร้อนนะคะ ก็ จะ ทำให้ได้รับพวกไขมันอิ่มตัวน้อยลงนะคะ
อืมโอเค
ค่ะ แล้วก็อีกหนึ่งอย่างที่จะแนะนำก็คืออาจจะต้องหลีกเลี่ยง สัตว์เนื้อแดงหรือว่าของหวานอาหารที่มีไขมันสูงนะคะ เนื่องจากการทานอาหารที่มีรสจัดเป็นเวลานานเนี่ยก็จะส่งผลต่อเรื่องโรคหัวใจหรือโรคไขมันในเลือดสูงนะคะ ก็อาจจะนำไปสู่เป็นโรคหลอดเลือดสมองในอนาคตได้นะคะ ก็อย่างที่มีข้อมูลในก่อนหน้านี้คือผู้ที่มีปัญหาเรื่องเส้นเลือดในสมองเนี่ยก็จะยิ่งมีความเสี่ยงในการเกิดโรคของอัลไซเมอร์ได้นะคะ เพราะฉะนั้นการจำกัดปริมาณ ไขมันหรืออะไรเงี้ยก็จะมีความค่อนข้างสำคัญนะคะ เพื่อจะลดความเสี่ยงในการเกิดโรคในอนาคตได้ค่ะ
อืมอะไรที่เราแบบว่าพอกลั่นกรองได้เนาะว่ามันไม่ดีต่อร่างกายก็พยายามหลีกเลี่ยงแล้วก็เลือกทานที่เป็นแบบที่มีประโยชน์ไขมันต่ำอย่างนี้ดีต่อร่างกายมากกว่า
ใช่ค่ะ แล้วก็อย่างสุดท้ายนะคะ ก็จะเป็นเรื่องของการ ดูแลเรื่องความเรียบร้อยของอาหารนะคะ หลายบางท่านอาจจะมีผู้สูงอายุที่มีเป็นโรคอัลไซเมอร์อยู่อะไรเงี้ยค่ะ ก็จะแนะนำให้เนื่องจาก ท่านมีปัญหาเรื่องความจำเนี่ยค่ะ ผู้ เอ่อ ก็อาจจะมีการเปลี่ยนแปลงต่างๆที่เกิดขึ้นได้ อย่างเช่นรับรสได้น้อยลง หรือว่าเรื่องของความอยากอาหารน้อยลงอย่างเงี้ยค่ะ ก็ใครที่ดูแลผู้ใหญ่ในบ้านเนี่ยก็จะแนะนำให้ใส่ใจในเรื่องของความเรียบร้อยบนโต๊ะอาหารก่อนรับประทานนะคะ เพื่อที่จะได้รับประทานได้อย่างมีประโยชน์ที่สุดนะคะ อย่างเช่นอันนี้ก็เป็นเรื่องของการปิดเสียงรบกวน หรือว่าเช็คอุณหภูมิอาหารก่อนเสิร์ฟไม่ร้อนเกินไป หรือว่าไม่เย็นเกินไปนะคะ หรือว่าการนั่งทานด้วยกันแล้วก็ค่อยๆทานเนี่ยก็จะช่วยให้แบบกระตุ้นการทานได้มากขึ้น แล้วก็ค่อนข้างทานอาหารได้อย่างหลากหลายนะคะ
อืมก็คือการเพิ่มความใส่ใจเนาะดูแลคนดูแลคนที่เรารักให้มากขึ้นเนาะ
ค่ะ
แบบว่า detail เล็กๆน้อยๆอะไรเงี้ยค่ะก็ดีต่อเขาด้วย
ค่ะ ค่ะ หรือว่าเมนูในการทำอาหารอาจจะเลือกเป็นเมนูที่เคี้ยวง่าย แล้วก็ปรุงรสด้วยสมุนไพรไทยเนี่ยค่ะ ก็จะช่วยเพิ่มความอยากอาหารได้ยิ่งขึ้นนะคะ
อืมโอเคอย่างนี้โนริมีแบบวัตถุดิบแนะนำวัตถุดิบแบบว่าสุดปังในการช่วยบำรุงสมองไหมคะ
ค่ะ อีกหนึ่ง เอ่อ วัตถุดิบที่มีงานวิจัยเกี่ยวกับเรื่องของการบำรุงสมองนะคะ ก็จะเป็นเรื่องของเห็ดยามาบูชิตาเกะค่ะ อันนี้ก็จะเป็นหน้าตาในตามในรูปเลยค่ะ ก็จะเป็นเห็ดสีขาวนะคะ ก็ตัวนี้นะคะ ก็จะมีงานวิจัยในเรื่องของนอกจากที่จะมาแทนเป็นเนื้อปู plant-based แล้วนะคะ ก็ยังมีงานวิจัยเรื่องของการ เอ่อ ช่วยเพิ่มประสิทธิภาพการทำงานของสมอง หรือว่าช่วยลดความเสี่ยงกับโรคเกี่ยวกับความจำได้ค่ะ ก็อันนี้ก็จะมีทำออกมาเป็นยาหรือว่าถ้าทานเป็นอาหารตรงนี้ก็จะค่อนข้างมีประโยชน์กับการทำ เอ่อ ในระบบสมอง สมองแล้วก็ระบบประสาทได้ค่ะ
อืมอันนี้ก็เห็นเขาเอามาทำเป็นอัดเม็ดกันเนาะขายอ่าแต่ว่าจริงๆเราก็มีแบบสดด้วยเนาะแบบสด texture เขาจะเป็นคล้ายๆยังไงบ้าง
ใช่ ใช่ อันนี้ก็จะคล้ายเนื้อปูเลยค่ะ
ดู texture
มันก็จะเหมือนเราอาจถ้าไม่ได้ทานเนื้อปูก็อาจจะทานเป็น plant-based ก็ตัวนี้ก็จะเป็นอีกหนึ่งทางเลือกนะคะ ที่จะช่วยแบบเหมือนเราก็จะเหมือนได้กินปูจริงๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ่าเพิ่มความอยากอาหารด้วยเอาไปทำ create เมนูได้หลากหลายเลย โอเคเอามาวิธีป้องกันดีกว่าก่อนที่เราจะไปเป็นแบบอัลไซเมอร์เราป้องกันกันตั้งแต่วันนี้เลยควรทำยังไงดีคะ
ค่ะ ค่ะ ก็การป้องกันนะคะ อาจจะไม่ได้ป้องกันได้ร้อยเปอร์เซ็นต์ แต่ว่าอาจจะเป็นส่วนหนึ่งที่แบบช่วยดูแล
อืม
ร่างกายเรานะคะ ก็อย่างแรกก็จะเป็นเรื่องของการบริหารสมองเป็นประจำนะคะ อาจจะ เอ่อ ไม่ พักผ่อนได้เพียงพอหรือว่ามีการแบบ เอ่อ เอ่อ ฝึกสมองฝึกคิดหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็จะช่วยค่ะ
อืม
แล้วก็ การออกกำลังกายก็ค่อนข้างสำคัญนะคะ ก็ออกกำลังกายให้ได้วันละ ยี่สิบถึงสามสิบ นาทีนะคะ แล้วก็อย่างสุดท้ายก็คือดูแลเรื่องโภชนาการนะคะ ก็รับประทานอาหารให้ครบห้าหมู่ค่ะ ก็จะเป็นประมาณนี้
อ่าจริงๆตัวเอ่อใน part ของการบริหารสมองง่ายๆเนาะใกล้ๆตัวสมมติบอกว่าอยู่บนรถนั่งขับรถเงี้ยอาจจะบวกเลขเล่นๆบวกเลขทะเบียนข้างหน้าอย่างเงี้ยก็เป็นการแบบว่าเอ่อพัฒนาสมองเล็กๆน้อยๆในแต่ละวันได้ก็สนุกด้วยเล่นกับคนบนรถได้ <laughs> เดี๋ยวมาที่เมนูแนะนำของทางร้านดีกว่าเนาะเมื่อกี้เราพูดถึงตัววัตถุดิบที่เป็นเอ่อเห็ดหัวลิงไปแล้วเดี๋ยวเรามาดูเมนูแนะนำกันดีกว่าค่ะ
ใช่ ค่ะ ก็เมนูแนะนำก็จะมีเป็นเห็ดยามาบูชิตาเกะ ตุ๋นยาจีนกับกระเพาะปลานะคะ เมนูนี้ก็จะมีเป็นเห็ดยามาบูชิตาเกะก็ช่วยบำรุงสมองเรื่องความจำค่ะ แล้วก็อีกหนึ่งอันที่แนะนำก็จะเป็นต้มจิ๋วธัญพืช เมนูนี้จะมีเป็นธัญพืชต่างๆนะคะ ก็จะช่วยเรื่องของการได้รับใยอาหาร แล้วก็มีพวกวิตามิน บี ที่ช่วยเสริมสร้างระบบประสาทแล้วก็สมองค่ะ
อันนี้ก็จะเป็นคล้ายๆเอ่อต้มยำน้ำใสเนาะ
ใช่ ก็จะออกรสเปรี้ยว
อ่ะ
อันนี้ก็ช่วยเพิ่มความอยากอาหารได้เช่นเดียวกันค่ะ
อ่าฤดูหนาวอย่างนี้นะคะอากาศเย็นๆทานซุปร้อนๆเผ็ดนิดๆหน่อยๆเนี่ยค่ะกำลังดีเลย
ใช่ค่ะ แล้วก็อีกหนึ่งเมนูที่มาจากเห็ดยามาบูชิตาเกะจะเป็นเอ่อโปโลเกะนะคะ ตรงนี้ก็จะมีเห็ดเหมือนกัน ก็ช่วยบำรุงสมองเหมือนกันค่ะ แล้วก็เมนูนี้ก็จะใช้การอบลมร้อนแทนการใช้น้ำมันนะคะ ก็จะลดแคลอรี่ลงค่ะ สำหรับใครที่ควบคุมน้ำหนักก็เมนูนี้แนะนำเหมือนกันค่ะ
อันนี้มีทานคู่กับเอ่อเป็นดิปด้วยใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ ดิบเป็นซอสทาท่านะคะ
อ่าอันเนี้ยจริงๆเมนูนี้แอบแอบได้ลองทานเหมือนกันค่อนข้างอร่อยแล้วก็ทานง่ายมากๆเลยก็ทานได้ทุกวัยเลยเนาะเด็กๆก็คือเริ่มทานได้เลยเหมือนกัน
ใช่ ใช่ค่ะ
อ่าถ้าใครอยากลองทานนะคะก็สามารถทัก Line เข้ามาสั่งอาหารก็ได้หรือว่าผ่าน Delivery เอ่อ Delivery App ได้ทั้งหมดเลย Line Man Robinhood Grab สั่งเข้ามาทานได้นะคะหรือว่าถ้าใครอยากสแกน Line แอดตอนนี้เข้ามาพูดคุยกันได้เลยเนาะอ่าสามารถสแกนได้ตอนนี้เลยหรือว่าพิมพ์ได้เลยนะคะ S I T O N K L A R F A C A I ถ้าใครมีคำถามเพิ่มเติมนะคะสามารถทักเข้ามาถามได้เลยแล้วก็ถ้าใครอยากว่าอยากลองทานอาหารเมนูอะไรแปลกๆหรือว่าเป็นเป็นการเริ่มต้น plant based ที่ดีเงี้ยค่ะสามารถลองทานกับทางเราทางเราได้เหมือนกันเลยเนาะเดี๋ยวยังไงวันนี้ก็ขอบคุณทุกคนมากเลยนะคะที่เข้ามาดูกันในสัปดาห์ถัดไปจะมาในหัวข้ออะไรก็เดี๋ยวติดตามเนาะเดี๋ยวเราจะแจ้งให้ทราบนะคะ
ได้เลยค่ะ
โอเคเดี๋ยวยังไงวันนี้เราสองคนก็ลาไปก่อนนะคะเดี๋ยวเจอกันครั้งถัดไปนะคะสวัสดีค่ะ
ค่ะ สวัสดีค่ะ